สวัสดีค่ะมาเดินเล่นกันตอนนี้เวลาสามทุ่มสิอนาทีนะคะทุกคนคือตอนนี้ร้อนมากต้องออกมาเดินตอนค่ำๆ่ดึกๆนะคะแล้วตอนนี้สามทุ่มจะครึ่งแล้วก็ยังไม่สว่างอยังยังมืดยังไม่มืดเลยนะคะ คนตอนนี้หน้าร้อนของยุโรปนะคะเป็นช่วงที่กลางวันจะยาวกว่ากลางคืนนะคะวันนี้พาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันจ้าสวัสดีค่ะทักทายจากสเปนนะคะใครนอนดึกนะคะตอนนี้เวลาที่เมืองไทยก็ได้จะตีสองกว่า ถ้าเกิดใครที่เข้ามานี่ก็คือว่าต้องเป็นคนฟังยุโรปแน่ๆอ่ามาดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะนี่เห็นไหมสวยมากกูทำเป็นนะคะว่าคะคุณป๊อกกี้แคทบัตเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเฮ้ยผู้วานยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เดินไปพูดไปก็จะเหนื่อยประมาณนี้นะคะตอนนี้สามทุ่มสิบห้าได้ยินเสียงนาฬิกา ใช่ชันฝั่งยุโรปสว่างมากนี่ตอนนี้พระอาทิตย์นะคะทุกคนคือแบบแสงสุดท้ายของวันกำลังจะผ่านไปแล้วตอนนี้คือแบบว่าคนออกมาเดินทั้งคนทั้งหมาออกมาเดินในช่วงที่แบบพระพระอาทิตย์กำลังจะตกดินไม่งั้นคือแบบร้อนมากทุกคนคือแดดกลางวันนะยังแบบหืมนรกนรกจริงๆตอนนี้ นรกมากร้อนมากไม่ไหวจริงๆไม่ไหวทุกคนมันมันร้อนจริงๆทั้งหมาทั้งคนคือบอกว่าโอ้ยนะคะก็เลยต้องมาเดินตอนช่วงนี้แหละตอนนี้สามทุ่มสิบห้าก็คือกินข้าวเสร็จถึงมาไม่งั้นโอก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายในช่วง หลังกินข้าวเย็นอ่ามาก็ <g ül> <g ül> บรรยากาศเดิมๆวันนี้จะเจอเต่าไปเนี่ยเมื่อเช้าเจอหนึ่งตัวเวลาไม่เอากล้องออกมาจะเจอเต่าอืแต่เวลามีกล้องไม่ค่อยเจอเต่าก็น่าจะรู้เต่าก็น่าจะอายกล้องเนาะเหมือนเมสซี่เลยเมสซี่เวลายกกล้องขึ้นมาถ่ายนางก็จะมุดหน้า อะไรแบบนี้สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทั้งสามท่านนะคะ hello hello my friend welcome to my life อะไรเนี่ยเอาพี่ตีพี่ตีสวัสดีค่ะพี่ตีหายไปไหนมาพลอยไลฟ์ตั้งหลายวันไม่เจอพี่ตีเลยอันนี้สตอแล้วสตอแล้วไม่เคยไลฟ์มาเป็นชาติพี่ตีสบายดีนะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มสิบห้านะคะที่นี่ยังสว่างอยู่เลยเพามาดูพระอาทิตย์ตกดินพามาดูซันเซ็ตนะคะพามาที่แหลมพรมเทพนะคะนี่มืดไหม่ะมืดไหมอะนี่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วทางนูน้นจะรับขอบฟ้าแล้วถ้าได้ยินเสียงหอบก็อย่าว่ากันนะไม่ค่อยออกกำลังกายช่วงนี้จริงคือขี้เกียจมาก ออกกาลังกายเมื่อก่อนก็เออขยันอยู่นะคะอะไรเนี่ยใครเขียนว่าอะไรไปย้ายเรือที่ระนองมาอาทิตย์กว่าจะไปย้ายเรือย้ายเรือทําไมพี่ตีย้ายเรือเรือดําน้ำเอา <c oughs> เรือดําน้ําที่เศรษฐีมาเศรษฐีเขาไปดํากันแล้วเขาระเบิดนั่นหรือเปล่าเรือย้ายเรืออะไร <c oughs> เหนื่อย มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งข้างบนดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปนั่งเมื่อวานตรงที่พี่นั่งตรงที่พี่นั่งประชุมสมมติเมื่อวานเรามีประชุมสมมติกันที่บนภูเขาลูกนี้นะคะเรามาประชุมทางไกลกันอ่าเมื่อวานนะคะมีผู้ร่วมองค์ประชุมอยู่สามทวีปไม่ใช่สามทวีปแต่สามคนสองทวีปเออ เราได,ได้ได้ได้แบ่งปันแลวเปลี่ยนความรู้กันนะคะ <laughs> อันนี้คือมาเมา่ยมอยมา่มอยธรรมดานะทุกคนคือแบบว่าอ่าไม่ได้มา่ยมอยนะนจริงๆแล้ว,วคิดว่าจะไล่หลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่าด้วยด้วยบรรยากาศด้วยอากาศอันนั้นคือข้ออ้างนะคะจริงๆก็คือขี้เกียจ <laughs> จริงๆไม่ได้บรรยากาศอะไรทั้งนั้นนะย้ายเรือยอชเข้าฝั่งออเข้าอู่ซ่อมเอารถพ่วงวิ่งบนถนนไปอีกฝัง<ม>่งทั้งโอ้ยงานหนักเมื่อยขอนั่งตรงนี้ที่นั่งประจำอเมซี่เซายพิตีหน่อยสิเซายพิตีเซายป๊อกกี้หน่อยนี่เราจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินหลังภูเขาลูกนี้นะคะนี่ เสียงหอบโอ้ยเหนื่อยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้เนนะนี่นะคะภาทิตย์ก็จะตกทางทิศตะวันตกแล้วก็จะขึ้นมาตอนเช้าเห็นไหมสุดท้ายมันก็ตกแล้วมันก็ขึ้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเราพรุ่งนี้มีทุกวันพรุ่งนี้มีทุกวันเราไม่สิ้นหวังอยู่แล้วพิตีสบายดีนะคะพีต่ตีพิตีสบายดีเนาะย้ายเรือยอชเรือยอชเรือยอชขึ้นฝั่งพิตีซ่อมรถซ่อมซ่อมเรือยอชด้วยใช่ไหมเก่งเนาะทุกอย่างพี่ตีซ่อมได้นี่นะคะ นี่ก็เป็นเป็นที่ที่มานั่งมานั่งดูบรรยากาศเช้าเช้าเย็นเย็นเช้าเช้าก็จะเห็นแบบแบบเช้าเช้าประมาณกี่โมงอะเจ็ดตอนนี้คือตอนนี้คือตอนเช้าเนี่ยนะคะตอนเช้าเนี่ยมันจะแบบเช้าก็จะเร็วไงคือพระอาทิตย์ก็จะขึ้นเร็วขึ้นเร็วแล้วก็ประมาณเจ็ดโมงยังไม่ถึงเจ็ดโมงนั่คือสว่างโล่งแล้วว่าแล้วก็แบบคือตื่นแล้วอะจริง มันมันนอนไม่ได้แล้วมันร้อนด้วยอะอากาศมันร้อนมากร้อนจริงๆนะคะช่วงเดือนนี้เดือนกรก,ะกะดาสิงหากระะกะดาสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ร้อนมากที่สุดของสเปนเลยแล้วก็ <c oughs> บางร้อนถึงขนาดคือช่วงไหนโรงเรียนเปิดปิดเทอมน่าจะสิงหาปะน่าจะช่วงสิงหาเนี่คือเขาเขาจะปิดเทอมเขาจะแบบบางบาง,บ,าง,บ,างบริษัทก็ปิดเลยนะเพราะว่ามันร้อนมากบรรยากาศร้อนจริงจ ระวัางสาวเป็นลมยาดมอย่าลืมอ <laughs> ยาดมก็มียาดมยาดมมียาดมไอเนี่ยอะไรนะไอยี่ห้อหงไทยอะ่ะตอนแรกเขาไม่เคยใช้อะ่ะเสร็จแล้วมีน้องเขาเอามาฝากปรากฏว่าเอ,อ้อมันหอมหอมหงไทยที่มันเป็นกระบอกเป็นกระบอกสีเหลือง,อ,งอ,อ่ะนั่นแหละก็ไม่เล่าให้ฟังว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมาก ร้อนมากจริงๆแล้วก็ตอนเช้าๆเนี่ยต้องมาเดินตั้งแต่ยังไม่ยังไม่8ปดโมงอะ่ะคือเดินแล้วกำลังกำกำลังดีไงแต่ถ้าเกิดเกิน8ปดโมงแล้วอะ่ะคือแบบแดดออกแล้วอ่คือแบบร้อนมากคือเดินเฉียดแดดหรือคือแบบไปแล้วอะ่ะทุกคนมันมันร้อนจริงๆอันนี้คือแบบว่าเขาไม่ออกจากบ้านกันอะ่ะคือปิดประตูมิดชิดปิดประตูมิดชิด เพื่อที่จะอยู่แต่ในร่มอ่ะเออเพราะมันร้อนมากพอถึงพอถึงเวลาเนี่ยแดดลมแดดร่มลมตกผ้าที่ตกดินอย่างเงี้ยคนก็จะเริ่มออกมาบางบางที่อ่ะเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนนี้เด็กๆยังวิ่งกันอยู่เลยอ่ะหน้าร้อนอ่ะคือจะเป็นช่วงที่แบบกลางวันอ่ะจะนานกว่ากลางคืนใช่ไหมแล้วก็จะเป็นช่วงที่คนจะใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่ากลางวันเพราะกลางวันเขาไม่ออกมากัน นะคะอืมนั่นแหละก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะก็ตอนนี้น่าจะเกือบสามทุ่มครึ่งแล้วละ่ะบ้านเราก็ตีตีสองครึ่งแล้วเนาะบางคนก็ยังไม่นอนนะคะบางคนก็เป็นประเภทนกฮูกชอบทํางานดึกๆชอบอยู่ดึกๆชอบแบบว่าเออนอนเวลาเดียวกับยุโรปเพอเผอเพอเผอคือไม่นอนด้วยซ้ำอ่ะบางคนอะ่ะเออตีสามตีสี่ 3, ยังอยู่กันได้ยังไง นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้วนะคะทุกคนเนาะทุกคน <laughs> นอนได้แล้วนะคะทุกคนมีอยู่สองคน <laughs> คนดูเกลี้ยงมาก <laughs> คนดูเกลี้ยงมากเลยนะมีอยู่สองคนนะคะนี่คือเรียกว่าเป็นแฟนขับตัวยงเออถ้าเกิดเป็นเฟซบุ๊กก็จะได้แบบก็จะได้แบบเป็นเพจอะใบหน้าชื่ออะเป็นเพจแบบว่าเป็นพอบแฟนอะเออ <laughs> ใช่ไหม ก็สวัสดีย้อนหลังนะคะใครที่มาใครที่มานั่งฟังนั่งดูบรรยากาศก็สวัสดีย้อนหลังนะคะตรงนี้คือประเทศสเปนในด้านทางใต้นะคะเป็นประเทศสเปนที่ในอยู่ทางทางใต้ของสเปนนะคะเป็นแถบที่อ่าค่อนข้างกันดาลแห้งแล้งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เนี่ยพามาดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะคะพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยหลังลงหลังภูเขาลูกนี้ก็ จะเป็นช่วงที่จะเป็นเวลาที่พระที่ตกดินหลังจากนั้นก็จะอากาศจะค่อนข้างก็จะคือแบบอากาศก็จะเริ่มเย็นลงนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ไม่ไม่เรียกว่าไม่ไม่เรียกว่าเย็นมากหรอกแต่คือก็ทําให้แบบเออสดชื่นได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ทักทายกันนะคะใครที่อยู่ตรงไหนอยู่ส่วนไหนของโลกก็ขอให้มีความสุขนะคะขอให้มีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกอย่างแคล้วคราดปลอดภัยคิดอะไรก็สำเร็จนะคะทุกคนนะโอเคนะคะไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะไปแค่นี้แหละนะคะพาทิตก็ลงไปแล้วนะ่ะแสงสีทองลงไปแล้วนะคะสิเอดนาทีกว่า,วาแล้วพอแล้วเนาะแค่นี้เนาะคุยกันพอหายคิดถึงนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมาไลฟ์สดมาคุยกันนะคะก็หวังว่าทุกคนจะ มีความสุขนะคะไปแล้วบายบายสวัสดีนะคะตอนนี้เฟซตอนนี้ YouTube มันก็อะไรก็ไม่รู้เนาะเปลี่ยนแปลงดูนะคะอปิดกล่องปิดปิดก่อนป,ปิดก่อน,อนบายบายนะคะขอบคุณค่ะพี่ตีลาตีสวัสดีนะคะดูแลสุขภาพนะคะป๊อกกี้บายบายฝันน้ำตาลจ้าดีดานยายอนวลอะไรอะป๊อกไปนอนดีกว่าปายปาทุกคนไปนอนป๊อกกี้ไปนอน นะไปนอนได้แล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ